โอเคครับก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมชาวไทยที่ใช้ออกซิเจนและอากาศหายใจก่อนทุกคนก่อนด้วยแล้วกันนะครับ ก็วันนี้นะครับผมก็จะมาเล่น GTA ออนไลน์อีกเช่นเคย หลังจากที่ผมได้ไปต่อยกับไอ้ลุงขี้เมา มันก็ทำให้ผมมียอดวิวเพิ่มมาสักหน่อยก็เพราะว่า หลังจากที่ผมเงียบหายไปนะ ก็นะบอกเขาว่า ขอบคุณครับนี่ไง ที่เราจะต้องดูว่าเรามีอะไรไหมวัตถุดิบ คือเรามีแมงกะพรุน6ตัวโอเค เราจะไปตกเต่าตกนั่นตกนี่คือแมงกะพรุนมัน70 บาทเอง ยากนะ นี่ตกเต่าเราต้องใช้แมงกะพรุน ถ้าเราได้เต่ามาเราจะได้ประมาณ1,000 6,000มั้ง ปลาลายเสือโอ้ย เหลือใจจริงๆจะให้กูลงไปตกนะ ลงไปตกในน้ำไหมแบบต้มอย่างเงี้ย
Gosh, once in a while.
นะปลาลายเสือทีเนี้ย แมงกะพรุนผมหายไป3ตัวแล้วเอ้ยหายไป2ตัวตอนนี้3ตัวแล้ว อ่ะเขามาทักเรานะครับมีเต่าไหม <laughs> ไม่มีครับ เฮ้ยเรา ตกฉลามเราจะได้เงินประมาณ 8,000 ถ้าคุณมีฉลาม10ตัวคุณจะได้เงิน 18,000 ปลาลายเสือโอ้ย ตัวละ50-60 บาท มึงบ้าเปล่าเนี่ยฮะ ตกปลาไม่ได้อะไรนะ EXP นะครับทุกคนเพราะว่ามันตกแป๊บเดียวมันก็ได้ ตกแป๊บเดียวมันก็ได้มันได้เงินดีด้วยไง อู้ได้เต่าเว้ยได้เต่าเว้ย เย้ได้เต่า
Easy on the aggression.
เย้ได้เต่า ยังครับ
Slow it down, man.
โอ้ เราได้เต่าแล้วครับทุกคน เต่า1ตัว แมงกะพรุน 1 ตัว
I need the John, man.
ขายไหมตัว 2,000 ไม่เอาครับ
Ouch, my aura, man.
คือเต่าแม่ง 6,000 อ่ะมันจะให้ผมอันเนี้ย คือมันหักกำไรผมไป 4,000 อ่ะ แค่คุณเติมน้ำมันเนี่ยคุณหมดไปเท่าไหร่ประมาณ800ถ้าเต็มถังอ่ะ แลกกับการที่เราไปเช่าจักรยานไหม เพราะว่าเมื่อก่อนอ่ะมันไม่มีให้อันนี้นะครับทุกคนผมอยากจะบอกว่า ขอเต่าอีกแค่ตัวเดียวอ่ะ อีกตัวเดียวไปเช่าจักรยานเลย โอ้ปลาลายเสืออะไรวะ โธ่ โอ้รถหรูด้วยนะ ราคาล้านกว่านะครับทุกคน แค่จักรยานโง่ๆคันหนึ่งก็ 6,000 แล้ว จริงๆจริงๆอ่ะผมมีเงินเป็น 2-3 หมื่นอ่ะ แต่ผมมาอันนี้ มาถังแตกตอนที่ไปเจออันนี้ ไปเจอไข่กาชา แม่งอย่างเหี้ยเลย มันตกมาตายเพราะไข่กาชา คือผมต้องการสุ่มให้ได้แบบได้อันเนี้ย เดี๋ยว โอ้ยนี่โอเคไปซูมเข้าสักหน่อย นี่นะครับทุกคน อยู่นี้ นะครับใครที่อยากจะเล่นกับผมก็เข้ามาได้เข้าไปหาโหลดเล่นกันได้นะ เข้าในเพจอะ จริงเหรอไอ้สัตว์
ไอ้นั่นยังอ่ะมันมายัดปูนอ่ะ
เอาไปยัดปูนเอาเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย อันนี้อยู่ผมอัดคลิปอยู่
ก็ตำรวจยึดลงผมไปหมดเลยอะ แล้วตำรวจได้จับไหมล่ะตำรวจได้จับไหมตำรวจได้จับไหมล่ะ
ตำรวจ
ผมก็มีหลักฐานไว้นั่งยัดอ่ะผมจำชื่อมันได้ด้วยผมจำชุดมันได้
ผมอัดคลิปอยู่ครับนี่
มันยัดผมแล้วตำรวจได้จับรู้ไหมล่ะ
แต่งตัวผู้หญิงแต่งตัวผู้หญิงตัวผู้หญิง
ตำรวจได้จับไหมล่ะ
อะไรเราจะดูครับเราจะดู
มันเอาปูนมายัดตำรวจยังไม่รู้เลย
น่ะ
เออเด็กปากหมาแหละ
ตำรวจด่าแล้วครับตำรวจด่าแล้ว แชร์ไปครับแชร์ไป
นั่นนี่
โหตำรวจคำหยาบอีกแล้วตำรวจ
<laughs> น่า
ตำรวจทำยาไปแกแคบแล้วแคบแล้ว
คำหยาบอีกแล้ว
ผมอัดคลิปอยู่ครับ นี่
เอออัดไปเลยเป็นหลักฐานให้ตำรวจเลยเป็นหลักฐานให้ตำรวจด้วยเนี่ย อ้าว ตำรวจชิบหายแล้ว
ผมเป็นกลาง
พ้นแล้วคดีหนึ่งยังมาต้องเอาอีกคดีหนึ่งอะตำรวจ อ้าวชิบหายแล้วตำรวจ
ผมเป็นกลางผมเป็นกลาง
เป็นกลางอะไรพูดเป็นกลางอะไรพูดคำหยาบบะโหล
เฮ้ยผมไม่เกี่ยวผมไม่ได้เปิดไมค์นะครับทุกคน
ไปเจอกันที่เลเบลนะตำรวจไอ้ ผมรอที่เลเบลไปคุยกันที่นั่น
ผมจะไปละ ไปไหม ไปดิ เดี๋ยวออกเวรก่อน ไปด้วย เดี๋ยวจับผมนะผมไม่เกี่ยวนะ ผมอัดคลิปไว้อยู่โอเค นี่ปึ๊บ ลงละผมลงละ โอเค เราจะมานั่ง เรานั่งอยู่ข้างหลังนะครับ ผมตำรวจจะพามาท้าต่อยครับเราจะมาดูนะครับทุกคนตอนแรกไอ้ผมว่าจะมาเช่ารถไปขายปลาไม่แล้วครับกูมาเจอกูได้คอนเทนต์ <laughs> กูได้คอนเทนต์แล้ว
หมอไปทีเจหน่อย
ผมลงแล้วผมลงแล้ว ผมลงแล้วครับทุกคนผมลงแล้ว
หมอฮิวหมอ
นี่
ฮิวฮิว
ไอ้พวกโฟเซนเนี่ยกูอยากจะรู้ว่ะว่าใครใครวะไอ้ที่มันมากระทืบผมอ่ะตำรวจออกเวรอยู่
ยกเลิกพี่กลับมึงดี
คือถ้าใครอันนี้แอดมินไม่ได้จ่ายแค่ผมมาถึงเซิร์ฟเวอร์ฟรีๆผมก็เลยแบบว่า อ่ะก็ติดใจอยู่แหละ อ้าวรถเขาล็อกอ่ะ
มา
เขาไปไหนอ่ะ เฮ้ยใจเย็นดิ ไปด้วยไปไหน ไปไหนวะเนี่ย เขาจะพากันไปไหนครับคือผมก็ไม่รู้นะ อันนี้ผมไม่รู้จริงๆนะผมตามเขามาแล้วเนี่ย มันขึ้นแล้ว พร้อมตายไหม ผมเป็นกลางเดี๋ยว ผมเป็นกลาง ผมไม่เกี่ยวผมเป็นกลางครับผมเป็นกลาง คุณยาสิ
ไอ้สอง
ตีรันฟันแทงไปทั่ว
ให้พี่เดินสะดวกเถอะ
ผมจะอัด ผมอัดคลิปอยู่ครับ เดี๋ยว จะ เอา อ๋อ
เอ้าเหี้ยอะไรเนี่ยคอมเซนฮัลโหล
เดี๋ยวจะเอาลง YouTube ผมบอกอย่างนี้ก็เดี๋ยวจะเอาลง YouTube อ่ะผมจะมาดูผมจะมาดู
อะไรคอมเซนมาตีกูเนี่ย
เออผมไม่เกี่ยวผมไม่เกี่ยวผมไม่เกี่ยว
ตีทำไม
ผมไม่เกี่ยวผมไม่เกี่ยว
ถ้าคอมเซนแรงนี้ มองไม่นะมองไม่นะ ไอ้เหี้ยมาตีกู
ที่ผมโดนตำรวจกระทืบเนี่ยน่าจะเป็นโฮเซนไอ้นะ อ่ะตอนนี้ผมไม่เปิด PVP นะครับทุกคน
มาเติมเพิ่มมาเติมเพิ่ม
ถ้าใครฆ่าใครตายก็จะโดนเนี่ย โอซาก้าก็ ไม่รู้นะว่าเป็นแก๊งใหญ่ไหมผมก็ไม่รู้เหมือนกัน
ไอ้แปนกู5 ดาวแปน
เอาแล้ว5 ดาวแล้วครับไอ้นี่5 ดาวครับ
สีรถหน่อยแปนสีรถหน่อยสีรถหน่อยมือนิ้วกูมันให้มันมา
ขึ้นมาเพื่อน
พากูไปฮิวไปกูไปฮิวเพื่อนมีหมออยู่ข้างใน
ครับ ใครต่อยใครตายก็
กู 5 ดาว
อันนี้ครับ แฮปปี้ก็มา ว้าวเราจะมาดูนะครับเราจะมาดูนี่ไงโฮเซน2
เพื่อนพากูไปฮิวก่อนเพื่อน
เอาครับตอนนี้มีการตะลุมบอลอยู่ที่ ไหนไม่รู้
หมอครับฮิวผมหน่อยหมอ
อ้าวเฮ้ยมึงจะมาชนกูดิไม่เกี่ยว ผมมาขายปลา
ครับบนรถเหลืองหมอ
แต่มาเจอพวกมึงตีกันไอ้ห่า มาเจอพวกมึงทะเลาะกันก็เลยมาดู
ถอยก่อนถอยก่อนเดี๋ยวรถพังเฮ้ยถอยก่อนหมอ
ไอ้เหี้ย ไปไหนอ่ะ
กูโดนลุมกูโดนลุมกูโดนลุมช่วยกูหน่อยเจ๊กูโดน
เฮ้ยรอด้วยรอด้วย รอผมด้วย เจ๊เย็นไอ้เหี้ยทิ้งกู ไป บิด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 ไปเลยแล้วหนี
ลุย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 
หนี ไอ้เหี้ยกูจะตาย เกือบโดนก็ไล่ฟัน อย่าหาอารมณ์ ติดเหลืองนะ มันเป็นเกม ไม่เป็นไรครับ เดี๋ยวเซ็นเซอร์ให้
ผมล็อกไม่ได้อยู่ดีผมไม่ได้เจ้าของ
เดี๋ยวเซ็นเซอร์ให้เอาโอเคครับตอนนี้เราเป็นเพื่อนกับตำรวจนะครับทุกคน เดี๋ยวผมจะให้เขาเป็นตำรวจ ทำไมรถมึงเอียงอย่างนี้วะเนี่ย บ้าเปล่าเนี่ยโอ้โหเอาแล้วเอาแล้วครับขนาดนี้ครับ
ได้ยินเสียงไอ้นี่หว่า
เอา เสียงไอ้เวอร์ชัน
ขึ้นมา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 เลยขึ้นมา
ไอ้เหี้ยกู เสียงใครวะเนี่ยกูจะไปรู้ยังไม่เห็นฟันชงเชงชงเชงสักทีเลย
ขึ้นมา ฝั่งใครอะ สวัสดีครับสวัสดีครับน้อง
ฟังเราเลยฟังเราเนี่ย
อ่ะใส่กันแล้วขนาดนี้ครับขนาดนี้โฮเซนสองโฮเซนสองสู้กับใครไม่รู้
ไอ้จ๊อบไม่ยังสันติไอ้จ๊อบไม่ยังสันติไอ้จ๊อบออกแก๊ง
ไอ้จ๊อบออกแกงแล้วเดี๋ยวจ๊อบออกแกงแล้ว
รู้แต่คนที่ชื่อว่าไอครับโอ้โหใส่ไปครับขนาดนี้โอ้โหไอล่วงครับไอล่วงครับเราจะต้องไปช่วยไอครับ
กันละกันโฮเซนละกัน
แป๊บนะหยิบอาวุธก่อนใจเย็นพี่น้องประชาชนใจเย็นเชื่อกูบอกใจเย็นหยิบอาวุธก่อน
อ้าวไอ
รักรัก
ดิเฮ้ยรีบนะ
เราต้อง
เชื่อรีบนะเชื่อรีบนะไม่หยิบอาวุธก็ไม่ได้
พี่มาตายก็ตายก็พี่มาตาย
ไอ
พวกแพ้
ไอขึ้นมา
ให้กูหยิบอาวุธ
โอเค
มาป้าเขาดีกับ
เราจะต้องเดี๋ยวครับทุกคนผมจะต้องเอาไอไปส่งโรงพยาบาล โอเคเรา นี่ อย่ามาชนเด้ออย่ามาชนเด้อ ลงไปครับหนุ่มไฟแรงมานอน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 ยกล้อสักหน่อยไม่มีรถให้ขับ เก็บกดที่กูไม่มีรถ ขับเอง เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเราจะต้องเอาไอไปอันนี้ ไอสู้กับโฮเซนสองเพราะไอ้นั่นผมไม่ได้อ่านชื่อ แป๊บอ่ะวางไว้
In my happy place.
ให้เขาอันนี้ไป ลองรักษาบาดแผล ไม่เฮลก็ฮิวอ่ะ อาจารย์หมอ เฉพาะเจ้าหน้าที่คือต้องเป็นพวกที่โดเนทเท่านั้นนะ เฮ้ยประตูเปิดได้ด้วยวะเอ๊ะได้อ่ะเอ๊ะเปิดได้ เพิ่งรู้ได้นะ เฮ้ยห้องอะไรวะเนี่ย โอ้โห เฮ้ยโรงพยาบาลจ่ายค่าไฟบ้างนะ ไฟมันดับแล้วเนี่ยไอ้บ้า ต้องรอไอครับ เนาะพาไอไปต่อยกับเขา โอเคนะ คือเราต้องรอให้เลือดไอเต็มไปอ่ะเอา ยังนอนอยู่เลย ลุกขึ้นยัง กด ปึ๊บ อ่ะ
อย่างปั่น
หมอ
Ouch! My mantra.
ใครวะเนี่ย โอเคหมอ ช่วยว่าหน่อยโอ้โหผมก็ลน
ไปได้สัตว์ถ้ามันแน่จริงมันกระโดดข้ามมาเรือแล้วมันมาต่อยกันอ่ะ
นั่นแน่มันรู้ว่า มันรู้ว่า ปั๊บ ว้าว
หมอหมอหิวหมอหมอเอาหมอเอา
รถหายรถหาย
หมอ
เอ้ยเสียง
หมอดีไหมนี่ เมื่อกี้แก
ใจเย็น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  ไม่น่าลง ใช่กูไม่น่าลง ไอ้เหี้ยเหมือนมันรู้อ่ะเหมือนมันรู้อ่ะ เหมือนพวกแม่งมันรู้ไอ้พวกนั้นอ่ะ เหมือนพวกแม่งรู้ไอ้เหี้ยมาปะน่ะ ไอ้เหี้ยมาเฮ้ยอันนั้นหมออันนั้นหมอเมื่อกี้หมอ เฮ้ยอันนั้นหมอไม่ใช่อันนี้ว่ะ ผมจำชื่อได้ผม กดตั้งก่อนโอเค เนี่ยทุกคนมันจะมีพนักงาน ให้ยืมเช่ารถแล้วเพราะว่าเมื่อก่อนไม่มีอ่ะคือแบบจักรยานจอดกี่คันก็จำกัดเอ้าเฮ้ย
ข้าหมอเว้ยเฮียตังไปแจก
เฮ้ยใครวะน่ะ ดูไบ อ๋อนี่ดูไบอ๋อแก๊งดูไบ เอาเขาไปไหนวะ เขาไปไหนของเขาวะน่ะ เอาไปแล้วไปแล้วไปนั่นนะใช่ไหมน่ะ เราต้องตามครับเราต้องตาม เราต้องตาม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 เราต้อง
มา
โฮเซนโฮเซน
ต่อยตำรวจแล้ว
เฮ้ย เฮ้ยลืมไปว่าตำรวจอยู่ในพื้นที่แดง อุ้ย อีกแค่อึดใจเดียวเราก็ใส่ละ เราต้องหนีก่อนครับโอ้โห เปิดให้หมดเปิดให้หมด เด็กช่างเด็กช่างเด็กตรงเด็กช่างอะไรไม่รู้อะไรที่รู้ๆคือ ต่อยกันเพื่อปิดคลิป ว้าว เข้ากันอะทำไมอะทำไมอะทำไม ต้องหนีดิ หนีกูก็ตายดิบ้าหรือเปล่า บึ้ม รถบึ้ม หนีก่อนเดี๋ยวรถบึ้ม เดี๋ยว ผมจัดใส่กับโฮเซนอะ มาดิแต่ไม่มีอาวุธอ่ะ ต่อยผู้หญิงเนี่ยแหละมัน หาย เหี้ย อย่ารถพังๆมาชนกูนะ เดี๋ยวแม่งระเบิดตูมตามไม่เอา มึงเปิดไซเรนอะไรตรงนี้ฮะ มานี่ดิ ไอพวกไหนอะ ไม่รู้อะไม่รู้อะ ไม่รู้อะใส่ไปหมดอะตอนนี้ใส่หมดอะ โอ้โหไอชิบหายตาย เอาแล้วเอาแล้วโดนใส่แล้วโดนใส่แล้วเออ โอเคครับทุกคนก็ คลิปนี้ใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กด subscribe ให้กูด้วยสัตว์ พ่องตาย ไอ้เหี้ยมาตายเพราะ จะเปิดเขาเลือดก็เหลือนิดเดียวหมอก็เสือไม่หิวหวย